นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุด ประเทศต้องการโจทย์วิจัยและนวัตกรรมที่ชาญฉลาด ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ และเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้สูงขึ้น ประเทศไทยยังขาดการสนับสนุนการพัฒนาการต่อยอดจากห้องปฏิบัติการไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ บพข.หรือหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศจึงเกิดขึ้น เพื่อสนับสนุนแผนงานความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน มหาวิทยาลัย และองค์กรด้านการวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้งานวิจัยจากห้องปฏิบัติการเชื่อมต่อไปยังภาคเอกชน ลดความเสี่ยงในการลงทุน และนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเต็มที่ทำให้ภาคอุตสาหกรรมไทยเข้มแข็งขึ้นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง บพข.มุ่งเน้นสนับสนุน 7 กลุ่มอุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์การแข่งขันอันท้าทายในระดับโลก บพข.สนับสนุนทุนวิจัยที่มีผลกระทบทางเศรษฐกิจสูง และมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน เช่น ชุดตรวจSARS-CoV-2 ด้วยวิธี Real Time RT-PCR ที่ผลิตให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ชุดคัดกรองเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ด้วยเทคโนโลยีแลมเปลี่ยนสี Colorimetric RT Lamp ของบริษัทเซโนสติก การสร้างโรงงานต้นแบบเพื่อให้ได้สารสกัดจากธรรมชาติ การแปรรูปอาหารฟังก์ชัน แผนต่อเนื่องบพข.มุ่งพัฒนาการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน รวบรวมข้อมูลจากการดำเนินการวิจัย ใช้โมเดล sandbox แบ่งปันข้อมูลให้กับเครือข่ายนักวิจัย และสร้างมาตรฐานการทำงานในอนาคต นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบพข.การพัฒนาศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ซึ่งล้วนใช้ศักยภาพที่ไทยมีอยู่แล้ว ยกระดับเป็นมาตรฐานใหม่ ภาคเอกชนสามารถขยายขนาดการผลิต Scale Up จากระดับห้องวิจัย สู่ต้นแบบการผลิต รัฐกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบใหม่ที่ยั่งยืน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และบพข.สามารถตอบโจทย์เร่งด่วนของประเทศได้ทันท่วงที ไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรก็ตาม ร่วมสร้างนิยามใหม่ของประเทศ และก้าวไปสู่เป้าหมายสูงสุดร่วมกัน